ต้องบอกเลยว่าผมเป็นคนที่นอนหลับยากมากๆ เพราะว่าเราออกเดินทางบ่อย ไปนอนที่นู่นที่นี่ เปลี่ยนหมอนบ่อยนะครับ วันนี้เลยมาทำคอนเทนต์เลือกหมอนคู่ใจให้กับห้องนอนตัวเอง สวัสดีครับทุกคน คือตอนนี้นะครับบูมได้มีปัญหาเกี่ยวกับการนอนอย่างรุนแรงนะครับ เพราะว่าเราเพิ่งทำการผ่าตัดซีสต์ที่คอด้านซ้ายไปทำให้การนอนของผมอ่ะมันไม่เต็มอิ่มครับทุกคน เพราะว่าแบบพอจะนอนมันก็แบบมีความตึงคอทำให้แบบ มันไม่สบายเนื้อสบายตัวผมก็เลยศึกษาหาหมอนสุขภาพนะครับ มารองรับต้นคอรองรับศีรษะนะ แล้วคราวนี้ผมก็ไล่ดูเนาะจนมาเจอนี่ครับ ของ Morning Sleep อีกแล้ว ที่นอนก็ Morning Sleep นะ เราก็เลยลองเช็คของ Morning Sleep ดูก่อน ซึ่งทาง Morning Sleep ก็มีถึง 2 ตัวนะครับ เป็นตัว Red Max Spec ตัวนี้ นี่มากล่องแบบนี้เลย มินิมากๆอ่ะแต่เรายังไม่แกะ แล้วก็ตัวนี้ครับ แบบ Memory Foam จะใหญ่หน่อย นี่ มาเป็นแบบนี้ เป็นไง อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามา unbox ดีกว่า อ๋อ นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเอากล่องลงมาฝั่งนี้แล้วกัน นี่ อันนี้คือแบบพร้อมนอนได้เลยนะเนี่ย เดี๋ยวขอดูหลังกล่องหน่อย ตัวนี้นะครับ ตัว Memory Foam อ่ะ นี่เขามีรายละเอียดอยู่ด้านหลังกล่องนะครับ เขาบอกว่ามันจะเป็น Memory Foam ช่วยเรื่องการรองรับศีรษะนะครับ การรองรับศีรษะ แล้วก็มี Cooling Support ดูดซับความร้อนจากศีรษะทำให้ผ่อนคลายระหว่างนอนนะครับ เฮ้ย อันนี้น่าสนนะครับ แล้วก็ช่วยลดแรงกดทับกระจายน้ำหนักได้ดีเยี่ยม หมอนช่วย support ช่วงคอและไหล่ อันนี้คือสิ่งที่ผมต้องการ เดี๋ยวลองดูเลย เราต้องลองนะครับ นี่ ให้ดูดีไซน์ มา เดี๋ยวเรามาลองเจ้าหมอน Memory Foam จากทาง Morning Sleep กันนะครับ จากที่ผมดูอ่ะ ผมคิดว่ามันจะมีต่ำด้านนึงเนี่ย แล้วก็สูงด้านนึงนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบแล้วกัน ถนัดแบบไหนเนาะ ผมคิดไปเองนะ แล้วก็ตัว Memory Foam อ่ะ มันจะมีแบบเป็นปุ่มปุ่มปุ่มนะครับ เห็นไหมสังเกตเห็นไหมมันจะเป็นปุ่มปุ่มปุ่มด้วยนะทุกคน เห็นไหม เนี่ย มันจะไม่ใช่แบบเป็นเรียบเลยนะครับ แต่ด้านหลังอ่ะเรียบ นี่ ด้านหลังก็จะเรียบเนียนแบบนี้ อ่ะ โอเค เราลองนอนกันดูกันครับ ลอง คืออันเนี้ยผมใช้ด้านต่ำนะครับ เพราะว่าส่วนตัวผมเป็นคนนอนหมอนต่ำ เนี่ย ตรงนี้ก็ช่วยรับไหล่ แล้วก็ต้นคอ ส่วนหัวเราก็จะลงไปตรงที่มัน slope ลงไปพอดี นี่ นี่นะครับ คือแบบมันได้ feel ที่แบบว่า นุ่ม แน่น ไม่ใช่แบบนุ่มจนแบบฟึบ ยุบลงไปนะครับ เป็นแบบ feel นุ่มแน่น แล้วก็มันมีความเย็น มันมีความเย็นเข้ามานะครับ เหมือน feel แบบมันดูดแอร์เรามาอยู่ในเนี้ย ช่วงเนี้ยเย็นเลยอะ อ่ะ เดี๋ยวลองนอนตะแคงฝั่งนี้แล้วกัน นี่ครับ เห็นไหมยุบลงไป เพื่อรับสรีระของเรา สำหรับตัว Memory Foam นะ แล้วแบบข้อดีคือแบบเขาไม่มีฝุ่นนะครับ เขาจะไม่เก็บฝุ่นเลย จะไม่มีไรฝุ่นให้เราเลย เพราะว่า มันเป็นตัว Memory Foam อะ ไม่มีนุ่น ไม่มีอะไรเลยนะครับ โอ้ยแต่มันเย็นอะ ชอบ feel เย็นอะ <laughs> คือแบบคนหัวร้อนๆมานอนนะ มันจะได้แบบ เย็น ต่อไปมา unbox Red Max กันครับ คือ feel นี้นึกถึงตอนเอาที่นอน Morning Sleep เข้าบ้านเลยนะครับ นี่มาเป็นแบบนี้ม้วนๆแบบนี้แสดงว่ามันเป็น feel สูญญากาศนะครับ มันเป็นเหตุผลที่เขาต้องเขียนไว้ด้านนี้ นี่ครับ จะมีข้อแนะนำ ควรแกะสินค้าภายใน 1 เดือนหลังจากได้รับสินค้านะครับสำหรับตัวนี้อ่ะโอเค มาดูกัน นี่ดูดีไซน์ของเขานะครับ เป็นลายตารางหมากรุกสลับ สีขาวเทาแล้วก็เทาอ่อนนะครับ นี่ คือแบบ พร้อมยังไปดูกันครับ นี่นะครับทุกคน ด้านบนครับ มีให้แกะอยู่ด้านบนครับ โอ้ นี่ จะออกมาเป็นแบบนี้ มาลองดูกัน โอ้ย คือแบบตอนนี้คือแบบ feel เหมือนผ้า เนี่ย คือแบบนุ่มอ่ะ เหมือนผ้าขนหนูเลย <laughs> อ่ะมาดูกันครับ ว่าจะเป็นแบบไหน เอ้า หรือต้องรอ นี่เห็นไหม จะแบบค่อยๆขึ้น คือแบบอยากรู้อ่ะ เปิดครับ อยากรู้ อยากรู้ อ๋อ เขาเป็นชั้นอีกชั้นนึงนะครับ แต่เนี้ยที่บูมเป็นศึกษาเขาบอกว่ามันเป็นแบบ เขาเรียกอะไร เหมือนไม่ได้โฟมแบบเนี้ย แต่ว่าปั่น แล้วก็มีเทคโนโลยีต่างๆนานาเข้ามานะครับ ซึ่งตรงกล่องเขาไม่เขียนบอกอ่ะ ผมก็เลยไม่รู้นะครับ นี่ อ่ะ แต่เรามีหน้าที่ต้องลองครับ เราต้องเลือกของที่ดีที่สุด เข้ากับบ้านของเราและตัวเราเอง อันนี้ครับก็คือขนาดที่แบบว่าเขาพองจนเต็มที่แล้วนะครับทุกคนนี่จะเป็น feel แบบนี้ซึ่งตัวเนี้ยสามารถนอนทั้งผ้าแบบนี้ได้เลย พอเราสามารถถอดไปซักได้นะครับแต่ตัวเนี้ยผมคิดว่าถามว่านอนได้ไหมก็นอนได้นะครับแต่ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ใส่ผ้าคลุมดีๆเนาะ อ่ะโอเคส่วน feel นะครับจากสัมผัสอ่ะอันนี้จะให้ความนุ่มหรือเพราะได้ผ้าก็ไม่รู้นะครับส่วนวัสดุภายในคือไส้มันเป็น Memory Foam ที่แบบปั่น 100% เลย คือแบบไม่ต้องห่วงเรื่องมีไรฝุ่นอะไรเงี้ยคือตัดปัญหาไปได้เลยเพราะว่ามันเป็น Memory Foam ที่แบบปั่นละเอียดนะครับ 100% นี่ตัวนี้ อ่ะโอเคแล้วก็ขนาดนะครับจากที่ดูเห็นไหม ไม่ได้หนีกันนะครับแต่ดูแล้วเหมือนอันนี้มันจะได้ความใหญ่อ่ะโอเคคราวนี้เดี๋ยวมาลอง feeling เมื่อนอนดีกว่าว่ามันจะเป็นแบบไหนจากสัมผัสอ่ะ คือตัวเนี้ยมันให้ความนุ่ม นุ่มแบบ คือต้องบอกอย่างเงี้ย feel morning ที่บูมเคยลองอะตัว feel ที่นอนเนาะมันจะเป็นแบบให้ความนุ่มให้ความสบาย อ่ะพอเขามาเล่นกับหมอน feel ไม่หนี feel ไม่หนีที่นอนนะครับ เนี่ย อันเนี้ยนุ่มแน่น Memory Foam อะนุ่มแน่นส่วนตัว อะไรนะ Red Max ตัวเนี้ย Red Max มันจะแบบ มีความนุ่มที่แบบ ละมุนอ่ะมีแบบละมุนเข้ามา ลองกันเลยดีกว่า ถ้าเรื่องความนุ่มอ่ะผมให้ตัวนี้มันให้ความนุ่มที่แบบ นุ่มกว่าแต่ ในฐานะที่เป็น Memory Foam เหมือนกันเรื่องความเย็นอ่ะเอ้ยผมยกให้ตัวนี้นะ อันนี้มันให้แบบ ลงไปปุ๊บแบบสัมผัสถึงแบบเฮ้ยมันเย็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวนี้มันจะให้ความนุ่มที่แบบ นุ่มสบายและแบบไม่ยุบจนเกินไป เนี่ยแล้วก็รับสรีระผมดีนะ เนี่ยเห็นไหม พอนอนลงไป feel ไม่หนีกันมันจะเป็นอารมณ์แบบ slope ตรงนี้สูงนี่ แต่จริงๆอ่ะหมอนคนละทรงกันนะตัวนี้จะแบบเหมือนหมอนธรรมดาทั่วไป ทรงแบบ เหมือนภูเขานูนอ่ะ แต่ตัวเนี้ยเหมือนภูเขาสองลูก Memory Foam อ่ะจะเหมือนภูเขาสองลูก ระหว่างภูเขาสูงกับภูเขาต่ำให้เราเลือกได้แต่ตัวเนี้ย ก็เหมือนแบบหมอนธรรมดาทั่วไปภูเขาใหญ่ลูกเดียวแต่พอนอนปุ๊บ นี่มันยุบลงไปเพื่อรองรับสรีระของเรา นี่นะครับ มันให้แบบความละมุนที่แบบ มันจะละมุนกว่าตัวนั้น โอเคนะครับสำหรับตัวเนี้ย ใช้คำว่าโอเค ยุบแต่ไม่ยุบจนเกินไปเห็นไหม ผมไม่รู้ว่ากล้องจับเห็นไหมนะครับยุบแต่ไม่ยุบจนเกินไป ส่วนตัวเนี้ยจะให้ความกระด้างกว่า คือสัมผัสจะมีความกระด้างกว่าตัวนี้ คือตัวนี้คือแบบแม่งละมุนเลยแต่ความเย็นให้ตัวนี้ หรือเพราะว่าเป็นปลอกด้วยแหละเพราะปลอกเขานุ่มมาก คือแบบสัมผัสตัวผ้าตัวเนี้ยคือแบบนุ่ม นุ่มละมุนจริงๆครับ โอ้ปลื้มแฮะ หลายใจเลยคราวนี้จะนอนหมอนใบไหนดี ระหว่างสองใบนี้ <laughs> เป็นเหตุผลที่เอามา2ใบนะครับทุกคน จากการสัมผัสทั้ง2รุ่นนี้นะครับคือแบบว่าตัว Memory Foam ก็คือตัวนี้ มันจะให้ฟีลที่แบบว่านอนลงไปปุ๊บเราจะสัมผัสถึงความเย็นทันที แล้วก็มันจะมีฟีลที่แบบว่า อย่างบูมอะปวดคอใช่ไหมตรงเนี้ยเขาแบบ เหมือนช่วยรับอะแล้วแบบรู้สึกมันสบายแต่มันจะมีความกระด้าง อันเนี้ยต้องแบบน่าจะแบบสายที่แบบว่า ทำงานมาหนักๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบรู้สึกเมื่อยเนื้อเมื่อยตัว แนะนำเป็นตัวนี้แต่ตัวเนี้ย นี่ทุกคน คือมันมีความพีคในพีค เมื่อกี้จากการลองสัมผัสนะครับ คือความเย็นอะไม่สู้ตัวนี้แต่เป็น Memory Foam เหมือนกันแต่เป็นแบบปั่นละเอียดส่วนนี้มาแบบ แทบจะเป็นที่นอนอีกอันนึงได้เลยถ้ามันวางเรียงกัน <laughs> แต่อันเนี้ยคือแบบเป็นแบบปั่นละเอียดนะครับแล้วก็เขาให้เป็นผ้าตัวนี้มาเลยซึ่งผ้าตัวเนี้ยก็ผ่านการตรวจสอบต่างๆนานาสำหรับเกี่ยวกับแบรนด์ที่นอนคือแบบอยู่ในมาตรฐานเลยอ่ะ คือแบบจะบอกยังไงอ่ะเมื่อกี้บูมลองนอนนะอ่ะโอเคความเย็นไม่สู้ แล้วก็ เกี่ยวกับ ถ้าทำงานมา อันเนี้ยมันให้ความสบายที่แบบว่าเหมือนมันช่วยนวดคอเนาะตัว Memory Foam ตัวเนี้ยแต่ตัวเนี้ย อาจจะไม่ช่วยแบบเรื่องที่แบบว่ามาดันคอช่วยอะไรเงี้ยอาจจะไม่มีตรงนั้นแต่เขาให้ฟีลที่แบบว่าเมื่อคุณนอนลงไปคุณจะอยากหลับ เมื่อกี้ผมเคลิ้มเลย เกือบไปแล้วเกือบไม่ได้ปิดคลิปแล้วเคลิ้มเอาผมเคลิ้มเลย แนะนำอันเนี้ยใครที่แบบว่าอยากหลับอ่ะซึ่งบูมเจอแล้วตอนเนี้ยบูมเจอสำหรับบูมอ่ะบูมจะเลือกตัวนี้สำหรับการนอนเพราะว่าผมเป็นคนที่นอนหลับยากมากแต่เมื่อกี้หมอนใบเนี้ยเกือบเอาผมหลับ ผมเลยคิดว่าผมเจอสิ่งที่คู่ควรแล้วอ่ะโอเคครับทุกคนก็ ฝากไว้2รุ่นนี้นะครับซึ่งทาง Morning Sleep เขาผลิตออกมาเนาะ เป็นตัว Memory Foam ซึ่ง Memory Foam ได้แบบนี้ตูมแล้วก็ตัว Red Max จะได้แบบนี้ โอเคครับทุกคน EP นี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ เลือกหมอนได้แล้วดูดิเป็นกองเลยข้างหลังอะ คือแบบผมเทสจนแบบ เอ้ย ตอนนี้เราก็เจอแล้วนะครับ ในที่สุดเราก็เจอหมอนที่ใช่สำหรับเราแล้วทุกคน ไว้เจอกันใหม่ EP ต่อไปครับ บ๊ายบาย